ผักอยู่ในสวนของเฮา เฮาบ่ได้ต้องซื้อผักกิน กินแล้วเหลือกินเฮาก็ขาย พออยู่พอกิน บ้านเฮาอยู่แบบเฮามีความสุข เฮาอยู่ได้ก็โอเคแล้ว
มีหนอนนำ ปลามันผิดที่บินบ่ได้ นกมันผิดหม่องใดที่มันว่ายน้ำบ่เก่ง สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ คนอื่นอาจเฮ็ดบ่ได้ จุดเด่นของคนมันต่างกัน จงเก่งในแบบของเฮาเอง จั่งใดความสำเร็จมันก็สิมาฮอด บ่ช้าก็เร็ว ขอแค่เฮาอดทนสู้
รถพุ่มพวงมาละจ้า มีเงินทอน หอม
รับค่ะ เอาสะระแหน่ด้วย มีผักอะไรบ้าง
มีต้นหอม มีสะระแหน่
ผักงามเถอะวะ โอ้ ออนซ่อน สวยเหมือนแม่ค้าเลยนะ
ขอบคุณค่ะ พริกป่น 15 บาท
บ่สิน่าสั่งเครื่องโลนั่น
ลืมแล้ว บ่มี <laughs> นี่แหละค่ะ แม่ค้าบ้านเฮา ลูกค้ากับบ้านๆ เฮา ขายแบบบ้านๆ เลยค่ะพี่น้อง
นับก่อน
8 9 10 โอเค ครบค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็จะเป็นเงิน <laughs> เงินที่สาวยุขายผักได้มื้อนี้ สิ่งที่สาวยุดีใจเด้อค่ะมื้อนี้ เฮาก็ดีใจว่าเฮาปลูก แล้วเฮาก็ได้ผลผลิต แล้วเฮาก็ได้ขาย ผู้เป็นลูกค้า ผู้เพิ่นซื้อ เพิ่นก็ว่าผักเฮางาม เฮาก็ดีใจค่ะ เพิ่นก็อยากได้ของเฮาว่าผักเฮาเนี่ยปลอดสาร รู้สึกดีใจว่า เออ เฮาได้เข้าไปในชุมชน ได้ไปขายกับพี่น้องกับไทบ้านเพิ่นค่ะ ว่าเพิ่นเป็นจั่งใด การค้าขายในชุมชนจั่งซี้นะคะ เฮาก็ได้ฮู้ แล้วต่อไปถ้าเฮาจะไปขายอีก หรือว่าสาวยุจะปลูกผักเข้ามาขายจั่งซี้ เฮาก็จะได้รู้ว่า เออ เฮามาขายครั้งแรกเนี่ย ชาวบ้านเพิ่นมีฟีดแบ็ก มีคำตอบกับเฮาแบบใด เฮาขายแบบใด เพิ่นกินผักกันจั่งใด นี่ก็เป็นตอนเช้าของอีกมื้อหนึ่งละค่ะ เดี๋ยวจะมาตัดสะระแหน่เพื่อไปขาย สมทบกันอีกกับต้นหอมที่สาวยุมัดเมื่อคืนนี้ค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง เช้านี้สาวยุก็เข้ามาอยู่ในสวนผักแต่เช้า มื้ออื่นมีบุญบ้านสาวยุค่ะพี่น้อง สาวยุก็เลยว่าผักเนี่ย เฮาปลูกว่าปลูกพอได้กินค่ะเนี่ย มันเหลือกินเฮา เฮาก็จะเอาไปขาย มื้ออื่นมีบุญบ้าน เพิ่นก็จะมีลาบ มีต้ม มีก้อย ผักพวกนี้ใส่กับลาบกับต้มกับก้อยได้ สาวยุก็เลยว่า เอามันเหลือกินเฮา เฮาตัดออกไปขาย แบ่งขายพร้อม แบ่งพี่แบ่งน้องไปนำ ต้นหอมมื้อคืนเนี่ย สาวยุบ่ได้ถ่ายตอนเก็บให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะมื้อคืน สาวยูฟ้าวเก็บแล้วฟ้าวๆ มันก็มืดนำค่ะ ก็เลยบ่ได้ถ่าย มัดต้นหอมไว้เมื่อคืนนี้เรียบร้อยแล้วกับใบบักกูด
มื้อนี้มีงานด่วน มาถ่ายตอนกลางคืนให้พี่น้องเบิ่ง สาวยูก็เฮ็ดเวียกตอนกลางคืนค่ะพี่น้อง หอมบัวเลย สาวยูปลูกอยู่ในสวน มื้ออื่นมีบุญบ้านพี่น้อง สาวยูก็เลยจะเฮ็ดไปขายกับใบบักกูด มีเขาเอิ้นอีหยังเนี่ย บักแข้งเนาะ เนี่ย บักแข้งบ้านเฮาค่ะพี่น้อง แล้วก็มีพลู ผู้เฒ่าเพิ่นอยากเคี้ยว กำนี่ สาวยูเฮ็ดกำละ 20 บาท หอมบัวเลย กำนี้กำ 20 บาท อันนี้มีใบบักกูดนำ 10 บาท อันนี้ถุงละ 5 บักแข้ง บักแข้งขม เผื่อมีผู้ใดอยากกินกับลาบ พริกป่น 15 บาท ข้าวคั่ว 5 บาทค่ะ นี่ สาวยูมัดแล้วแล้ว บ่าวต้อมเพิ่นก็มัวแต่ยุ่งงานเพิ่น เพิ่นบ่ได้มาถ่ายให้แต่ทีแรกนะคะพี่น้อง อันนี้จะกำละ 10 บาท สาวยูขาย สาวยูก็มัดจนจะแล้วแล้วล่ะ มาเฮ็ดเวียกยามมื้อแลง บ่าวต้อมเพิ่นก็ฮ้องกะว่างมาถ่ายให้ สาวยูก็มัดใกล้สิแล้วแล้ว ใบบักกูดสาวยูก็ตัดง่ามาลงมาเลยค่ะ พอดีแต่งกิ่งเพิ่นนำ เพิ่นจะบ่ได้สูงแฮง ต่างแต่งกิ่งออกตัดขาย พี่น้องว่าโอเคบ่ ขายแบบบ้านๆ เฮานี่ค่ะ อันนี้ 10 บาท มีใบบักกูดนำ สาวยูขาย ขายให้ไทบ้านเฮากินเนาะค่ะ เหลือกินก็ขาย ก็แบ่งพี่แบ่งน้องค่ะ นี่ก็โอเคแล้ว บ่เฮ็ดหลายแฮง เฮ็ดพอได้ขายนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสาวยูก็จะไปตัดสะระแหน่อีกอยู่ ถ้าตัดไว้ตอนนี้เลย สะระแหน่ตื่นเช้ามาแล้วมันจะเหี่ยว สาวยูก็เลยจะตื่นตอนเช้า เดี๋ยวไปตัดสะระแหน่แล้วก็จั่งจะเอาไปขายพร้อมกัน
เช้านี้สาวยูก็เลยจะมาตัดสะระแหน่ ถ้าจะตัดไว้แต่ยามกลางคืนเพิ่นจะเหี่ยว ก็เลยมาตัดตอนเช้าค่ะ มื้ออื่นเป็นบุญบ้าน ก็เลยจะเอาไปขาย ผักเนี่ย สาวยูก็จะมีอยู่ เฮามักกินผักหยังเฮาก็ปลูกไป มีอยู่บ่กี่อย่างหรอกค่ะพี่น้อง แล้วมันก็เหลือกิน เฮาก็เลยว่า เอ๊ะ มีบุญบ้านพอดี ถ้าเฮาบ่ตัดออก มันก็จะเฒ่าถิ่มแก่ถิ่ม เฮากินบ่ทันค่ะ ก็เลยว่า เออ เฮาก็แบ่งไปขายนำ ก็พอได้กินนำบ้านเฮา พอได้ขาย จะไปหวังว่า เออ ขายเทื่อเดียวแล้วรวยเลย ก็บ่ดอกค่ะพี่น้อง บ้านเฮาเนาะ เฮาก็ขายพอได้ซื้อน้ำปูน้ำปลา พอได้กินอยู่นำบ้านเฮา เฮาก็อาศัยว่าเฮาบ่ได้ซื้อเพิ่น มีผักอยู่ในสวนของเฮา เฮาบ่ได้ต้องซื้อผักกิน เฮาก็มีในสวน กินแล้วเหลือกินเฮาก็ขาย พออยู่พอกินบ้านเฮา อยู่แบบเฮามีความสุข เฮาอยู่ได้ ก็โอเคแล้ว นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวสาวยูก็จะทยอยตัดผักต่างๆ แล้วก็เก็บไปขาย มัดละ 5 บาท 10 บาท นำบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ มีหลายๆ อย่างแจมกันไปก็ได้อยู่ดอกเนาะ พอได้กินค่ะพี่น้อง บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮาเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวยูจะเริ่มตัดผักแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักขม เก็บไปขายนำ เผื่อมีผู้เพิ่นอยากลวก ตัดออกให้จำโคนเขาแบบนี้เลย นี่ ตัดออกไปจั่งซี้เลยค่ะ เพราะว่าเขาแก่เต็มที่แล้ว นี่เขาเป็นสาวไปเต็มที่แล้ว ถ้าเฮาบ่ตัดเขาให้จำโคน ถ้าเฮาเด็ดกินแต่ยอดเขาจั่งซี้ค่ะ ถ้าเฮาเด็ดกินแต่ยอดเขา เด็ดเด็ดเด็ดไป เขาก็จะป่งออกมาอีกแค่บ่กี่รอบ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะวายตายไป เฮาก็ต้องมาปลูกใหม่ ถ้าตัดให้จำโคนแล้วเฮาก็รดน้ำใส่ปุ๋ยอีก เขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่อีก เป็นสาวขึ้นมาอีก เฮาก็ได้ตัดอีกแบบนี้ค่ะ
ขยันไว้เถาะ ถึงบ่มีอิหยังการันตีว่าขยันแล้วสิรวย แต่อย่างน้อยคนขยันก็บ่มีวันอดตาย อย่าดูถูกเงินน้อย เพราะเงินน้อยๆ นี่ล่ะสิพาไปสู่เงินล้าน ขายของอย่าท้อ อย่าหยุดไปก่อน เพราะอีกนิดเดียวก็ถึงเส้นชัยแล้ว ขายอิหยังบ่สำคัญ คำถามคือกล้าลงมือเฮ็ดบ่ สิ่งที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป เพราะสิ่งที่กำลังสิมาถึงต้องดีกว่าแน่นอน
มีหนอนนำ
ปลามันผิดที่บินบ่ได้ นกมันผิดหม่องใดที่มันว่ายน้ำบ่เก่ง สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ คนอื่นอาจเฮ็ดบ่ได้ จุดเด่นของคนมันต่างกัน จงเก่งในแบบของเฮาเอง จั่งใดความสำเร็จมันก็สิมาฮอด บ่ช้าก็เร็ว ขอแค่เฮาอดทนสู้ รถพุ่มพวงมาละจ้า ปากันค่ะ ไปขายของในหมู่บ้านกัน สาวยุก็กำลังจะเตรียมของใส่รถ เอาผักยัดใส่ในตะกร้าเต็มแล้ว มันบ่มีหม่องใส่ ถุงผักต่างๆ ถุงพริก ถุงบักเขือเทศ สาวยุก็จะเอาใส่ในถุงห้อยบ่ลุ่มพุ่มพัวไป คือจั่งเฮาเคยซื้อนำเพิ่นที่เพิ่นมาหาขายให้เฮากินล่ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ปะไปลุ้นนำกันว่าสาวยุจะขายเบิดบ่
โอ้ เฮาสิเฮ็ดอิหยังก่อนหมู่ เทิงสิห่อข้าวต้ม เทิงสิคั่วข้าวคั่ว คั่วพริก
คั่วยากแท้ คั่วฟันโลด ยาก
ใส่บักพริกคั่วเจ้า
ตายไปเลย
ได้หมด
ตายไปม่วนปัน
นี่ดิ เจ้าคือบ่เอาหรือโคก
บ่ สิเฮ็ดเอาเอง
คั่วเอา
เพิ่นก็สิไปพวกเพิ่นคือกัน
แต่งให้แม่เด้ แต่งให้แม่เด้
ไป ไปลูกไป ไป ไป
ขอบคุณค่ะ มันๆ จ้า เฮงๆ
มันๆ
บ่มีเงินทอน <laughs> แม่ค้าบ่มีเงินทอน ทอนไปแล้ว แม่ค้าบ่มีเงินทอน
จังหลาย
ทอนไปซะก่อน แม่ค้าบ่มีเงินทอน หอม
รับค่ะ เอาสะระแหน่ด้วย มีผักอะไรบ้าง
มีต้นหอม มีสะระแหน่
ผักงามเถอะวะ
เอ๊ะ เอาละ เอาก่อน อีบำรุงจุงไง
โอ้ย มันอันนี้
หลูเป็นคนเอาใส่ให้
อันละ มัดละจักบาทคะ
มัดละ 10 ค่ะ อันนี้ก็มีมัดละ 5 ขายมัดละ 5 บาท
ใส่ละอันนั้นผักหอมเปรย์
ผักหอมเปรย์บ่มี มันบ่งาม ก็เลยบ่ได้เอามา มีแต่สะระแหน่กับต้นหอม
สะระแหน่อันหนึ่งน่าจะพอ
จ้ะ
โอ้ ออนซอน สวยเหมือนแม่ค้าเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
อันละ 10
จ้ะ พริกป่นก็มี
ตัวมันจัง เอาตะขาวเสีย
เอา อันนี้คืองามกว่าหมู่
แล้วแต่ยาย
ใส่พริกป่นน่ะ ใส่พริกป่นน่ะดิ
พริกป่น 15 บาท
บ่ ที่น่าสั่งเครื่องโลนั่น
ลืมแล้ว บ่มี อ้าว ลืมอีหลี
โอ้ เป็นตาสั่ง
เอ้า แม่นางก็สั่งเด้นี่ ยายนวลคือว่าจังใด เห็นแต่ยายนวลว่าแม่นางนั่นสั่ง
ยังบ่อยู่หน้า
ย่างขัวใหม่ก็ได้ เดี๋ยวหลานขัวมาให้ใหม่ก็ได้
น่ะ เอาเครื่องโลเด้อ
ได้ เดี๋ยวหลานขัวมาให้ใหม่ โอเค
หอมเปรย์บ่มีแม่นบ่
หอมเปรย์บ่มี
เออ น่ะ เอาแต่อันนี้
ได้
มันสวย เอา 20 อัน 20 บาทนะ
ยาย แลกให้หน่อย อยากได้เหรียญ
เอาเหรียญ 10 บ่
นี่แหละค่ะ แม่ค้าบ้านเฮา ลูกค้ากับบ้านๆ เฮา อยู่กินกันไป ซื้อกันไป ส่ำนี่แหละค่ะ ขายแบบบ้านๆ เลยค่ะพี่น้อง 5 บาท 10 บาท ก็มีหลายๆ อย่างตื่มกันไป กะพอได้พออยู่พอกินนำบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง กะคนกันเองพี่น้องบ้านเฮา ซื้อกันไปแบบนี้ละค่ะ เดี๋ยวไปขายต่อ
นับก่อน
ฮะ
ก่อนเนาะ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอเค ครบค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หอมเปรย์ไม่สวยก็เลยไม่เอามายาย ถ้ายายจะเอาอีก
เออ
มีหลายอยู่ อยู่หน้า โทรสั่งหนูก็ได้
โอ้ย
ผู้มีหลายอยู่ <laughs> บ่ฮู้ว่ายายเคี้ยว
ฮู้เนาะเนาะ
<laughs>
เคี้ยวหมากได้นี่
ได้ ได้ ได้จ้ะ
มา เอามาเบิ่งจักมัดสองมัดเบิ่ง
เอาติละ เลย
อย่าคุมเด้อ มีค่ะ
เอ้ย บ่เป็นหยัง หนูบ่ฟ้าว
นี่ มันบ่มีแต่ผักบัวตัวนี้
นี่นะ มีใบบักกูดมัดมาให้นำ มัดละ 10 บาท แม่เอาไปปลูกต่อก็ได้เด้อ เป็นหอมบัวเลย หนูบ่ได้ตัดฮากมัน
ห่วย มันก็กินได้นะเว้ย
แม่น
นี่เอาสามมัดเด้อ
จ้า
ปลูกเป็นนานก็ได้ตัว ในสวนมึง อย่ามาบอกข่อย ปลูกแค่หยังปลูกแล้วมันสิบ่ได้ซื้อเขา
มันปลูกกันเป็นมีตัวไก่อยู่เข้าไป
นั่นล่ะ
อันนี้ก็มีได้แม่ หนูขายกำละ 5 บาท เอาไว้ใส่ก้อยใส่นี่บ่
แม่บ่กิน
บ่กิน บ่มักเนาะ โอเค ได้ ได้จ้ะ นี่นะ โอเค กำละ 5 บาท หนูขาย 5 บาท กำหนึ่งเนาะ โอเค แม่ค้ามาแล้ว
ดีบ่
ขายเหลือแต่ต้นหอมอยู่บ่กี่มัด ที่เหลือเบิดแล้ว กับพริกอยู่ถุงเดียว ที่เหลือก็เบิดแล้ว ต้นหอมถ้าเหลือก็เดี๋ยวเอาไปคั้นส้มผัก เดี๋ยวแจกพี่แจกน้องเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งก็ได้ เหลืออยู่บ่หลาย เหลือก็ขายเบิดแล้ว นี่ล่ะค่ะ บ้านเฮาก็ขายกันส่ำนี้เนาะค่ะ เหลือเฮาก็แจกพี่แจกน้องไป เหลือกินเหลือขาย เดี๋ยวที่เหลือสาวยูก็จะไปคั้นส้มผักใส่กะหล่ำค่ะ ก็เป็นครั้งแรกที่สาวยูได้ขายผัก ก็บ่ได้เตรียมตัวเตรียมใจกันว่าจะมาขายผักค่ะพี่น้อง อีลุกอีลักกันฟ้าวเก็บผักกันมาขาย ที่แรกก็บ่ได้คิดว่า เพิ่นก็แจ้งมาแล้วล่ะค่ะว่าเพิ่นจะมีบุญบ้านเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็มัวแต่เฮ็ดเวียก บ่ได้คิดว่าเฮาจะขายผัก บัดพอมามื้อนี้เฮาคิดกะทันหันมื้อคืนนี่ว่า อุ้ย ผักเฮาในสวนเฮามีหลายนี่ว่า เฮาเอาไปขายบ่ต้อมว่า ก็พากันเก็บกับแม่ เก็บผักมัดมาขาย ก็อีลุกอีลักกันฟ้าวไปขายมื้อเช้านี่ค่ะพี่น้อง พอไปขายแล้วก็เป็นครั้งแรกเนาะค่ะ ในการขายผักของสาวยูก็บุลุ่มพุ่มพัวกันไปเนาะค่ะ ก็เรียนรู้กันไป เดี๋ยวต่อไปอาจจะมีการปลูกผักขายจั่งใดก็ขอกำลังใจจากพี่น้องแหน่เด้อค่ะ นี่ก็จะเป็นเงิน <laughs> เงินที่สาวยูขายผักได้มื้อนี้ นี่ มื้อนี้ได้ 300 เกือบ 400 อยู่เด้อ เดี๋ยวก็สิคั่วบักพริกไปให้เพิ่นอีก เพิ่นสั่งบักพริก สาวยุคั่วไปมื้อเช้านี่ มันบ่พอขาย เดี๋ยวจะคั่วเฮ็ดบักพริกป่นไปให้เพิ่นอีก เพิ่นสั่งอีกค่ะ ครึ่งโล สิ่งที่สาวยุดีใจเด้อค่ะ มื้อนี้สาวยุได้ไปขายของขายผัก เฮาก็ดีใจว่าเฮาปลูก แล้วเฮาก็ได้ผลผลิต แล้วเฮาก็ได้ขาย ผู้เป็นลูกค้า ผู้เพิ่นซื้อ เพิ่นก็ว่าผักเฮางาม เฮาก็ดีใจค่ะ เพิ่นก็อยากได้ของเฮาว่าผักเฮาเนี่ยปลอดสาร โอเค สาวยุก็รู้สึกดีใจว่า เออ เฮาได้เข้าไปในชุมชน ได้ไปขายกับพี่น้องกับไทบ้านเพิ่นค่ะ ว่า เออ เพิ่นมีความคิดจั่งใด เพิ่นซื้อนำเฮาแบบใด เพิ่นเป็นจั่งใด การค้าขายในชุมชนจั่งซี้นะคะ เฮาก็ได้ฮู้ แล้วต่อไปถ้าเฮาจะไปขายอีก หรือว่าสาวยุจะปลูกผักเข้ามาขายจั่งซี้ เฮาก็จะได้รู้ว่า เออ เฮามาขายครั้งแรกเนี่ย ชาวบ้านเพิ่นมีฟีดแบ็ก มีคำตอบกับเฮาแบบใด เฮาขายแบบใด เพิ่นกินผักกันจั่งใด จั่งซี้นะคะพี่น้อง เฮาก็ได้ฮู้เนาะ แล้วก็เงินที่สาวยุได้มาเนี่ย สาวยุก็ดีใจ ส่วนผักที่เหลือข้างหลังนี่ก็เดี๋ยวแจกพี่แจกน้อง แล้วก็เฮาก็เอาไว้ถ้ากินเฮา ปลูกเพิ่มก็ได้อีก คั้นส้มผัก สาวยุว่าจะคั้นส้มผักกิน สำหรับคลิปนี้ก็สาวยุก็ขอฝากแหน่เด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ฝากติดตามแหน่เด้อ บ๊ายบาย <laughs> อยู่นี่ล่ะ